ชื่อมนธัญมนมั่นแสงธรรมค่ะ เป็นเตรียมจิตอาสาอยู่ที่ภูผาฟ้าน้ำค่ะ สำหรับตัวเองแล้วอ่ะการกินเนื้อสัตว์เป็นการเบียดเบียนชีวิตคนอื่นนะเนาะ เบียดเบียนชีวิตสัตว์อื่น เบียดเบียนชีวิตคนอื่นทำให้เขาได้รับความทุกข์ทรมาน ความเดือดร้อนจากการกินของเราอะค่ะ ชีวิตอื่นเขาถูกเบียดเบียน เราก็ต้องเป็นเป็นเหตุให้เราถูกเบียดเบียนด้วยเช่นกัน คนทุกคนมีกรรมเป็นของของตนใช่ไหมคะ เป็นทายาทของกรรม แล้วการเบียดเบียนมันก็เป็นเหตุให้อาอายุสั้นมีโรคมากตามที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้อะนะคะ การเจ็บป่วยมันก็เป็นไปได้ง่าย มันเป็นติดเชื้อติดอะไรอย่างเงี้ย การที่เรากินเขาก็คือเราเป็นสาเหตุให้เขาตายนั่นแหละ ถึงเราจะไม่ได้ลงมือฆ่าเอง เราก็เบียดเบียนเขาด้วยการที่เราทำให้เขาถูกฆ่าน่ะ ก็เป็นการผิดศีลหรือจุลศีลข้อที่หนึ่งหรือศีลห้าของเราข้อที่หนึ่งน่ะก็คือปาณาติบาตใช่ไหมคะ ก็คือการละเว้นการฆ่าสัตว์นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีอาการไม่สบายของร่างกายเราจะนึกขึ้นไว้ก่อนเลยเป็นอันดับแรกว่าเราทำผิดศีลเรื่องกินข้อไหนหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ เพราะส่วนมากความเจ็บป่วยของเรานี่ส่วนมากจะเกิดจากการกินซะส่วนมาก กินที่กินเกิน กินฤทธิ์ร้อนเกิน พิษร้อนเกินอย่างเงี้ยค่ะ คือเรารับสิ่งที่ไม่ดีเข้าไปในร่างกาย มันก็ต้องเป็นเหตุให้ร่างกายเราไม่สบายอยู่แล้วทำให้เกิดกรดเกิดความร้อนในร่างกายได้มาก แล้วเชื้อโรคอะไรพวกนี้มันก็จะติดต่อได้ง่ายอะค่ะ แต่ก่อนที่เรากินเนื้อสัตว์อยู่นะ ก็คือเป็นการผิดศีล จะมีความหดหู่นะคะ เวลาร่างกายเราไม่สบายหรือเจ็บป่วยน่ะ มันก็เป็นปกติอยู่แล้วที่ร่างเออจิตใจเราก็จะหดหู่ไม่แช่มชื่นไปด้วย ตามร่างกายตามสภาพร่างกายที่เจ็บป่วยนะคะ การที่เราจะทำให้เอ่อเกิดความยินดีได้เพื่อที่ว่า จะให้โรคของเราหายได้เร็ว เราก็ต้องสร้างความยินดีหรือฉันทะน่ะนะคะ แล้วการจะสร้างฉันทะได้มันก็ต้องปฏิบัติศีลด้วยการเพิ่มศีลนะคะ ความยินดีเนี่ยเป็นอานิสงส์ของของการปฏิบัติศีลนะคะ อานิสงส์ของศีลเก้าหรือสิบประการเนี่ยนะคะ ปามุชชะเบิกบานยินดีนะคะ มันก็เกิดจากการที่เราปฏิบัติศีล ศีลเรื่องอะไร ศีลก็ด้วยการตั้งปฏิบัติศีลห้าหรือศีลที่อธิศีลที่ยิ่งยิ่งขึ้นไป อย่างพื้นฐานเลยก็ศีลห้านี่เลยค่ะ แล้วข้อที่สำคัญที่สุดก็น่าจะเป็นการเบียดเบียน ไม่ว่าจะเบียดเบียนชีวิตตัวเอง เบียดเบียนชีวิตสัตว์ เบียดเบียนชีวิตผู้อื่นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นจุลศีล ว่าถ้าเราทำข้อนี้ได้ละการเบียดเบียนได้นะมันก็ดีกัน แล้วละการเบียดเบียนยังไง ก็ด้วยการที่เรางดกินเนื้อสัตว์อย่างเงี้ยก็เป็นการให้ชีวิตเขา เป็นการละการเบียดเบียนการฆ่า เป็นแล้วก็เป็นละการต้นเหตุที่ทำให้สัตว์ถูกฆ่าน่ะนะคะ มันก็จะทำให้เราได้อานิสงส์ของศีลก็คือมีความไม่เดือดเนื้อร้อนใจ อวิปปิสาร ความปามุชชะ ความเบิกบานยินดีเนี่ยค่ะ ในเมื่อคนเรามีความยินดีมีเห็นประโยชน์ของการมีชีวิตอยู่อย่างเงี้ย เราก็ต้องทำตัวเราให้ถูกศีล คือให้ปฏิบัติให้ถูกทาง ให้ถูกเหตุของการที่จะไม่ทำให้ก่อให้เกิดโรคอะค่ะ เพิ่มศีลหรือตั้งศีลขึ้นมาปฏิบัติ บททบทวนธรรมที่ใช้ก็คือข้อที่หนึ่งร้อ ห้าสิบเจ็ด คือการลดกิเลสรักษาโรค พลังเด็ดขาดในการลดกิเลสเป็นพลังรักษาโรคที่มีฤทธิ์เร็วและแรงที่สุดในโลก มาพิจารณาเพราะปกติเราก็จะย้อนดูตัวเองอยู่แล้วว่า เมื่อเกิดการเจ็บป่วยน่ะเราจะใช้เราจะพิจารณายังไงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเรารู้ว่าเออการผิดศีลของเราเนี่ยเกิดจากการกินเราก็ต้องมาปรับปรับให้การกินของเราสมดุลขึ้นไม่ว่าเรื่องอาหารที่ย่อยง่ายกินง่าย ดีต่อร่างกายคือเรามันทำให้ร่างกายเราเย็นลงอย่างเงี้ยค่ะ มีความเป็นด่างสูง ติดเชื้อก็ยากภาวะที่ร่างกายเป็นด่างของเราอะค่ะ ตัดตรงที่ต้นเหตุของกิเลสก็คือความอยากใช่ไหมคะ ต้องไปลดตรงนั้นลง รักษาที่ต้นเหตุ